เหยียบสองเท้าก้าวลงสู่ดิน เพื่อจะเก็บเกี่ยวสินทรัพย์ในดินที่มีตรงหน้า พลาวเม็ดเหงื่อเสื้อชุ่มอยู่ภายใต้ฟ้า มองพืชพันธุ์เบ่งบานเติบโตขึ้นมา ดาดดื่นชื่นตารู้ซึ้งคุณค่าแผ่นพื้นดินไทย ลบชีวิตยื้อแย่งแข่งขัน เพื่อมาก่อความฝันสร้างวิมานบนพื้นนาไร ดูไม่โก้ไม่ดีเด่นดังอย่างใคร มือเท้ากล้านแต่งตัวไม่ทันสมัย แต่ความสุขใจไม่มีอะไรจะเทียบเทียมทัน แผ่นดินพื้นนี้มีค่ากว่าทองดลบันดาลสิ่งของ ใช้กินจนชั่วลูกหลาน เกษตรอินทรีย์พืชและคนปลอดภัยทั่วกัน ยกระดับสร้างสรรค์มาตรฐานชีวิตคนไทย อยู่กลางแจ้งลมแรงแดดร้อน ชีวิตเกษตรกรช้านคร
การทำบุญทำกุศลเนี่ยมันจะมีจุดแตกต่างกันเพราะบุญคือความสุขเวลาเขาไปทำบุญเขารู้สึกสดชื่นแจ่มใสเหมือนกันครับ
มองและดมตกทอดพญาตายา
แต่ว่าเขาการได้กุศลหรือเปล่ามันเป็นเรื่อง จิตใจทางไหนเขาได้พัฒนาจิตใจเขาได้ดีขึ้นก่อ ดังนั้นเหมือนที่อันเนี้ยที่อันเนี้ยบอกมาเนี่ยครับ อยู่อย่างพอเพียงประหยัดขยันและซื่อสัตย์เนี่ยอันเนี้ย ฟังดูอาจจะเป็นคำแบบอันนี้นะแต่จริงๆเนี่ยพอมาสื่อสารแล้วน่ะกลายเป็นว่าได้กุศลไม่ได้ตัวนะเพราะว่าเขาพัฒนาจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นแล้วไง
แผ่นดินพื้นนี้มีค่ากว่าทอง